สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขสุขคน ก็ส่องของเสาหลาคือการเป็น ตอนสวยๆเนาะ กำลังเดินทางพี่น้องตอน ย้อนความอยาก จะสิพากันไปใส่น่ะ
สบายดีพี่น้อง
ก็ออกเอาหน้าเอากะ
เอากล้าเลย กล้าเขาจนเคี้ยว
เห็น กะจนเขียวนะเฮ้ย
มาโถ นี่นี่ กล้าเขาจนเคี้ยวนะ
เว้นออกมันตอกแดดเลย
มาโถ เขาจะจูบน้ำนี่น้องเขาเจ้า
โอ้ย
โอ้ นี่ก็ไว้ ถ้าว่าเขาสิเอาก่อนหมู่พี่น้องเขาเจ้าเองก็เอาเลย แต่ตอนนี้ย้อนอยากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยความอยาก
ลัด ลัดยังอันนี้เฮ้ย
ตอนนั้นละทงหน้าเพราะ
อืม
ตอนนี้ให้ผ้าหมู่บ้านเลยแหละ ผ้าหมู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ย ไปกันสามคนเนาะกับ น้อง ซ่องมวยมวยสาวมวยบ่
กำมวยบันดอน
สาวมวยบันดอน มวยบันดอนบ่รู้สาวมวยบันดอน
มวยบันดอน
มวยบันดอน กับมวยบันดอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิฆ่าไปใส่ต้องไปเบิ่งนำกันเนาะ ย้อนความอยากอีกแล้วบ้านเฮามันยังบ่มีพี่น้อง มันแห้งแล้งบ้านเขาเจ้านะมันโคกง่าย มันก็เลยมีสิ่งที่เฮาสิไปเอานี่ บ้านเฮานะมันโคกน้อย มันก็เลยบ่ทันมี
ตอนนี้สิเข้าเขตศรีวิไลแล้ว
กำลังสิฮอดบ้านศรีวิไล บ้านนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อีกบ้านหนึงเนาะ ไปตามไหลทางเลย เพื่อนเขาเจ้าติดตามไหลทางตามถนนเลยตามทางเลย คันย่างหากันนี่บ่ฮอดบ้านนี่ ยอมรับว่าไปตามทางยาวเลย
เอาพี่น้องเบิ่งกันไป
เบิ่งกันไปเรื่อยๆเบิ่งกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยจุดหมายเฮาคือหยัง
ยาวๆเนาะ อือโง่ลงใต้ผมเบิ่ง บ้านบ้านบ้านเจ้าจ่อยแต่ว่าเฮือนมันอยู่ทางเหนือพี่แหละ
ทางนี้ทางนี้บ่
ทางเหนือพูนพูนสุดพูน
ทางนั้นเพิ่นบ่ย้ายบ้านก็บ่เห็นเขาเจ้าเนาะ
อืม
จะพลัดออกมาทางนี้เหรอ
หลัดเลยเด้อพี่น้อง
เริ่มลัดแล้ว ทางเส้นนี้เฮาก็บ่เคยมาเออเคยมาเทื่อนึง มันสิใกล้เด้ ทางก็ดีเด้อ ไปมองแม่นซุ่มไปไหน ลัดเลาะไปตามป่า ตามตรงไหนตรงหน้าคือเก่าอีกบ่ก็ได้
เออส่งผักมันยังนะ
เออ ทุ่งใหญ่
โอ้ย
ยัง
เบื่อโทรศัพท์เลย
ยัง
พอแน่ เขาได้น้ำบ่ล่ะพี่น้อง
เขาเจ้าก็สิไปหาลูกค้าเด้นี่
โม่ตอนนั้นนะเขาว่าท่านเนี่ยหุ่นมันหลุดอันนี้ใส่ตกกะ
โอ้ไทยนาฮุดว่าโอ้
กูน่าเคยบักหลายๆไงเป็นโถ
อยู่หน้าเขาเจ้าลาย หรือว่าไทยไว้แล้วฝนตกแล้วคาด
ลัดป่าผ่าดงแล้วนั่นนี่นะเฮ้ย
เออ
เจ้าว่าลัดผ่าหมู่บ้านมันบ่แม่น
หมู่บ้านก็พามาน้อยหนึ่ง ลัดป่าพาดงทุ่งนา ย้อนความอยาก
โอ้มีน้ำค้างเนาะ
คนดีชมพ่อมันจะมีอ่ะนะเนาะ มีเนี่ยพอเขาอยากไปหาน่ะนะไปหยัง คนเขาเจ้าดีดี
ทางพี่น้องเอ้ย
เออใครอยู่ยามแลงมันบ่แม่นยามฝน โมโมโม โอ้ยเป็นตะหอกกบเต็มอยู่เว้ย
โอ้โห
น้องน่ะ ไม่ว่าฟันสิพาไปทางใดนี่ ว่าปุ๊บ
ว่า เขาว่าพัทยาบ่นี่
ก็ว่าซั่นเลยเดี๋ยวนี้ ทำสิเก็บอีกแล้ว มันต้องมีเลยเลยเฮ้ยผักขะยา
ลบลบลบพี่น้องลบ
เป็นห่วยได้บาดนี้
อู้
อืม
ร่วมอยากให้พี่น้องเบิ่งอีก
โอ้บรรยากาศร่มรื่นเนาะเป็นห้อง
ทาง ทางยากจะได้ก็ถ่ายให้เบิ่ง
ถ้าแม่นยักษ์มาใส่กับนะถือพอดี
แต่กลับเนี่ย
ใส่กับคน
ยาก
เออ
<laughs> โอ้ย
ยักษ์มาใส่กับนะถือเป็นห้องทาง โอ้โหโหดจัดพี่น้องเอ๋ย
ได้เลย
ค่อยๆค่อยๆพี่น้องไปนำกันค่อยๆไป โอ้มี
นี่เราค่ะ
มีแต่ขี้ดินทราย
ไปลงเลย
บ่
ไปเลขหนึ่งที่มันจังแห้งเลย
สาด
พี่น้องเอ้ย
ไปเลย ลบเอาเด้อพี่น้องเด้อ
รถเอาเด้อน้ำเลย
ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องคลิปนี้เด้อ
ค่าคักอะไรเดี๋ยวหาน้ำเฮ้ย น้ำเธออาจสิบ่ได้เสียตังค์ ก็ยากอยู่แถวทางนะ
โอ้ย บวยพี่น้องเอ้ยเก็บโทรศัพท์ก่อน แต่ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนี่นะ
เอา
เขียวแท้ๆ
ใบงามเนาะ โอ้เป็นตามีเดี๋ยวไอ้แถวนี้
กันนั้นแหละมันจะมี
หาเอาซะเป็นหยัง ทางใดบ่ควันเราไปทางใด
พูด
นี่
<laughs>
มาในอยู่ในมาบ่จะเย็น รถมาทางไหน อ่า เขาจะมาหาหยัง อีซี่บ่
วันละมูกเนาะ
บ้านเดียวกัน เขาจะมาหาอีซี่ ได้เฮ็ดมือพร้อมเลยเนาะ
อืม ไปพี่น้องเอ้ยไปเจอกันปลายทางคุณแหละเนาะ
อันนี้ห้องก็เครื่องทางบ่เฮ้ย
เก็บเก็บภาพบรรยากาศได้หลายเลยแหละ ป้า
โอ้น้ำอ่างเฉยเฮ้ย มาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบอกได้คำเดียวไกลขนาด
บุติดคำว่าอยาก
ทางก็มีแต่ชายขี้ดิน แม่ โอ้ย ไกลไกลไกลมากกับบ่าวควันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวควันอยู่ช่อง มวยบันดอนพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเนาะ
เฮ็ดน้ำเฮาก็มีบ่
เพิ่นคือว่ายังบ่มาซะนะ อ้าว มาถ่ากันบ่
ขายน้ำเหล้านี่จักโลสามสอง ขึ้นเทิงแล้วบ่
ปะขึ้นไปอยู่เทิงถาก่อนพี่น้องเอ้ย สิเห็นหรือบ่เห็ดเนาะเฮาที่จริงเฮาก็มาซื้อเห็ดนั่นแหละปะขึ้นเทิงมาแล้วพี่น้องเห็ด เออมันก็ออกเลยเนาะปาเตะ
โอ้ยผมงามมาเลย
เออมันก็ออกเลย
ถ่ายเพชรถ่ายเพชรส่งไป
นี่
ส่งไปกรุงเทพผมเขาไปทอดเฮา
เนาะ เห็ดกำลังออก
โหเรือเนาะ
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
ตู้จะมากระโดด
อยู่บ้านนั้น
อย่าเอามาไม่ตุย
บ้านยังเอ่ย ห้วยขะยอง ลืม แต่อันนี้อยู่กันหน้าพี่ ส่วนอยู่หน้าพี่น้องโอ้
ไปบ่ได้แม่มาง่ายเด้อ
มันเลยมาแล้วชีวิไลเลยมาไกลห้วยขะยองพี่น้องในเฮ็ด นี่แหละที่เฮา บุกป่าพาดงมาบักไกลๆทางกับอุ้ยขี้ดินทรายลีหลอ
มาด้วยความยากลำบาก
มาด้วยความยากลำบาก
เพื่อสิ่งนี้
เพื่อสิ่งนี้พี่น้อง คือเห็ดปวกเนาะ มันจะคือเห็ดปวกจิกเนาะ มันพ่นขึ้นมายากมันดินจะแข็งเขาว่า เออคันตัวนี้โอเค
ไปใช้ไป
มีแต่ดอกน้อย
ไป
ยัง
เห็นเขาได้คือมีแต่ดอกใหญ่ๆยาว
มันก็แล้วแต่ นี่แหละมันก็เออนี่ กินเส้นแซ่บเส้นแซ่บ ยังอีก ยังมาบ่หมดพี่น้องยังอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่า
ๆมาหาเอา
เฮานี่มาถ่าเอาเห็ดเอาไปหาบ่เปลี่ยนไปหาเป็นหยังซะ รู้จักทางเยอะ
ยอมเลย
ไปตามทางโคกตามโพดเนี่ย
มาลงที่บอก
สิลงจะได้อันนั้นก็น่าคนคนจะแช่วเนาะพ่อคน
เอาก็เอา
มันบอกบ่หา คันบ่เอาก็เลือกว่าให้อีกุน มันอยากได้แต่ทำนะอีกุนน่ะ
บ่
นี่ถอออกมาแล้วพี่น้อง
มีแต่ดอกอวบ
เอาอยู่บ่
เอา
เออ เอาเลยเนาะดอกบักใหญ่หนึ่ง
เบิ่งนะกว่าเอ้ยนั่นๆๆเฮ็ดนะเฮ็ดบ้านเฮาได้นี่นะ บ่แม่นเฮ็ดประเทศไทยเลย
เขาก็ซื้อไปกินแต่ว่าชนมันหยัง
แต่บ้านเฮายังบ่ทันออกพี่น้องเอ้ยมันแห้งแล้งแฮง อันนี้อยู่บ้านห้วยขะยอง อยู่ป่าแล้วนะอยู่ดง อยู่ป่าอยู่ดง
รู้จักไปเลยอะไรยังไง มามามาไปอีก
จูมกับดอกคนละราคาพี่น้อง
กินแล้วมั้ง ดูกินแล้วบ่
ข้าวผัดกินคืนแซ่บแซ่บ
อืมใครแน่บัดนี้
แกง
ลมเย็น
แซ่บบ่
จิ้วเอ้ย
ลมเย็นลมเย็น
เฮ็ดพอแก่
ถ้าอีก เดี๋ยวลองติดมังกรจากสิได้จากโล คันได้ตามเฮาอันนั้นเฮาก็สิเอาแล้วก็เมื่อ เพราะว่าใช้เวลามาไกลมาก
ไก่
ไกลเด้ไกลในโคกนี่แหละโอ้ย อ่า ที่ได้เคยมาอยู่เทื่อนึงแต่ว่าก็ไกลอย่างที
คือ มาทางจานเนี่ยไก่เจียว
เอาทางเสร็จนะมันขึ้นไปใส่ซะ หลังจากที่ว่าเขามาในเตียงเรานี่บอก มันขึ้นไปนั่นน่ะ
ทางอะไร
ทางก็ไว้ว่าเฮามาแล้ว
ไว้กินเท่าแล้ว
เขาหัวเขามาแล้วมันมีทางเสร็จหนึ่งขึ้นทางนั้นนี่
ไปกินด้วยกันอยู่ไปหาอยู่ก็ได้มึง นี่ไหนอาหารพ่อนะ
อ้าวก็เลือกแต่ข้ากินนะโอ้ย
มา
ให้ระเบิดใส่อีกดอกหนึ่งแถมให้เอาไปเลย
พี่น้องมา
ใส่อีกอะไร
เห็นทุ่งละดอก
ใส่อีก
พอแล้วเพิ่นก็ไปหาเพื่อสิได้ เอาใส่ถุง
ทุ่งใหญ่นี่นะ
ใหญ่แบบบ่มีบาทเอ้ย
ใส่ถุงใหญ่หน่อยเลย นั่นเลย
เฮ็ดอันนี้เลยเห็นอันนี้เลย
มาทำอะไรเป็นคนรักเลยบ่
พริกเบิ้งมันอะไรพริก
ฮะ
เออหาสิบบาท
จูบนี่
บ้านนั่น
ว่าเลยบ่นั่นเนาะ
โอ้ยงามเด้อตัวนี้เด้อ
นั่นแหละพี่น้อง เอามาแล้วไหมเบิ่งได้ไหม
พี่น้อง หาถุงหาถุงพัน
พันหนึ่งหกตัวบาน ตัวบานนี่สองโล
สองโลกว่า
เออสองโลนิดนิดสองโลสองขีด โลละร้อยตัวบานนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อไปพันสอง
สิบ
บอกมันมีสองอันเด้โลละ
สองอัน เจ้าหนึ่งโลละร้อย
โลโลละร้อยห้าสิบนะบ่ฮอดโลได้แต่เจ็ดขีด ห้าขีดบ่ห้าขีดห้าขีด
ลาดเลย ไปตั้งแต่แปดโมง
บ่ยึงบ่
กินบ่
ไว้ไว้ไว้เอาถุงยางใหญ่น่ะนะ เออ ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ้อกันคลิปหน้าสบายดี